งงทั้งร้าน เอ็มนันทวัฒน์โดดขึ้นบูธดีเจผับดังเชียงใหม่ลั่นผมโดนตบไม่ได้โดนแตะขณะที่น้องโอลีฟโตเกียวเนยกรอบอยู่ในร้านด้วยผู้สื่อข่าวรายงานว่าวันที่ เจ็ด ธันวาคม เมื่อเวลา หนึ่งนาฬิกาสามสิบห้านาทีที่สถานบันเทิงชื่อดังย่านถนนนิมมานเหมิน จังหวัดเชียงใหม่โซนด้านในขณะที่ดีเจกำลังเปิดเพลงนั้นได้มีดาราหนุ่มเอ็มนันทวัฒน์ที่ตกเป็นข่าวกับม้าอรนภาเรื่องถูกตบหน้าที่ประเทศเกาหลีจู่ๆก็ได้ขึ้นไปที่บูธของดีเจคว้าไมค์และได้พูดออกไปว่าผมอยากให้ทุกคน enjoy และเชื่อในสิ่งที่ผมอยากจะพูดนะครับผมโดนตบไม่ได้โดนแตะก่อนที่จะบอกกับทุกคนว่าชนแก้วพร้อมกับชูแก้วเครื่องดื่มโดยขณะที่มีนักท่องเที่ยวจำนวนมากและมีคนตะโกนถามว่าเจ็บไหมผู้สื่อข่าวรายงานว่าในเหตุการณ์ที่สถานบันเทิงแห่งนี้มีนางสาวอรัญญาหรือโอลีฟโตเกียวเนยกรอบอยู่ในเหตุการณ์ตอนประกาศด้วยและเพื่อนของโอลีฟได้ทำการบันทึกภาพตอนเอ็มนันทวัฒน์ประกาศไว้ได้พอดีเพื่อนของโอลีฟที่ทำการถ่ายคลิปเปิดเผยว่าหลังเสร็จจากการขายขนมตนและโอลีฟก็ได้เที่ยวสถานบันเทิงชื่อดังย่านถนนนิมมานเหมินเมืองเชียงใหม่และได้เข้าไปที่โซนด้านในนักเที่ยวเยอะมากกระทั่งเวลา หนึ่งนาฬิกาสามสิบห้านาทีวันที่ เจ็ด ธันวาคมจู่ๆดาราหนุ่มเอ็มนันทวัฒน์ก็ได้ขึ้นบูธดีเจคว้าไมค์และพูดว่าผมโดนตบไม่ได้โดนแตะพูดเสร็จก็ลงเวทีไปทำเอานักเที่ยวส่วนมากต่างพากันงง ขอขอบคุณที่มาข่าวจากสนุกค่ะหากชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Dara Gossip ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ